พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ต้อง ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ที่เรายังได้มีชีวิตอยู่ ท่ามกลาง ที่เราเห็นคนตายทุกวันทุกชั่วโมง ตั้งแต่ไม่กี่สิบมาถึงหมื่น แล้วก็ จะไปอีกเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องของอัลลอฮ์แต่ว่ายังไม่ถูกกับเราเท่านั้นเองเรายังมีชีวิตแล้วก็มาละหมาดมาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะฉะนั้นขอให้ชุกรต่ออัลลอฮ์มากๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับทุกอย่างอยู่ที่อัลลอฮ์ทั้งสิ้นนะครับ ได้ ยกอัลกุรอาน มาซึ่งวันนี้ก็จะขอเน้นเรื่องถึงความสำคัญของมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นมุมินผู้ที่เป็นมุสลิม และเราเองก็จะต้องทบทวนด้วยนะครับ นั่นก็คืออายะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติไว้ว่าแท้จริงเราได้ ให้เกียรติลูกหลานอาดัมแล้วก็กรมนาบันีอาดัม ที่พระองค์ทรงให้เกียรตินั้นก็คือให้สติปัญญา ให้เซฮะให้อัสสลามะให้มีความ สุขสบายทั้งทั้ง โรค ทั้งปัญหาอะไรต่างๆเราไม่มีหรือมีน้อยก็อัลฮัมดุลิลละห์ที่เราไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนคนอื่นเขา วะลกัดกัรรมนาบะนีอาดัมฮะมัลนาฮุมฟิลบัรริวัลบะฮริ เราได้แบกเขาก็คือให้ อิสระ ทั้งทางบกทางน้ำ ก็คือสิทธิเสรีภาพในการ ไปไหนๆก็แล้วแต่ทั้งทางบกทางน้ำ วะรซักนาฮุมมินัตฏอยยิบาต และได้ทรงประทานริสกี ที่ดี ให้กับเรา นั่นมาจากพระองค์ รซักนาฮุมมินัตฏอยยิบาต สิ่งที่ดีๆพระองค์อัลลอฮ์ทรงให้เรา ได้บริโภคเข้าไปนั่นเป็นพระประสงค์ก็ต้องขอบคุณพระองค์แหละ ที่อื่นๆยังจะเห็นว่าเออไม่มีจะกิน หลายคนไม่มีจะกินก่อนหน้านี้ก็มีการเอ่อ บอกทาง สื่อทางโทรทัศน์ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของต่างประเทศจะเห็นว่าภาพที่เขาเอามาเขาขอความร่วมมือขอให้ ช่วยชีวิตเหล่านี้ที่มันกำลังจะตายอยู่เนี่ยที่เห็นอยู่ในภาพในจอเนี่ยก็เป็นเด็กดำๆเป็นพวกพวกแอฟริกาทั้งนั้นนะครับไม่ได้มีทางเอเชียเราเท่าไหร่ นะครับจะขอคนละเก้าสิบเก้าบาทบ้างขออันนั้นก็มาจากองค์การสหประชาชาติ แต่ว่า เรา ยังมีริสกีพอที่จะพยุงตัวเราได้ ขอขอบคุณอัลลอฮ์เถอะที่เรามีกินรซักนาฮุมมินัตฏอยยิบาตสิ่งดีๆพระองค์ได้ให้เป็นริสกีกับเรา วะฟัดดัลนาฮุมอะลากะซีริมิมมันคอลักนาตัฟฎีลาและเราได้ยกระดับมนุษย์ให้เหนือกว่าอีกหลายๆสิ่งที่เราได้สร้างมา ทั้งหมดนี้อัลลอฮ์สร้างทั้งนั้นนะมนุษย์อัลลอฮ์ก็สร้าง แต่มนุษย์อัลลอฮ์ทรงยกระดับ ให้เหนือกว่าให้ดีกว่า อีกหลายๆสิ่ง ที่พระองค์ทรงสร้างมา ทีนี้ ก็มาดู มาดูว่า เอ๊ะที่อัลลอฮ์ได้ยกได้ให้เกียรติ ให้ตักรีม ให้กับเราให้เกียรติเนี่ย เรารับอันนี้ อย่างมีความพออกพอใจหรือมีความ ภาคภูมิ ในสิ่งที่เราได้รับจากอัลลอฮ์หรือไม่ หูตาจมูกปาก ทั้งหมดเนี่ย อัลลอฮ์ได้เตรียมเอาไว้ให้เราได้รู้อะไรว่า ทุกอย่างที่เป็นพฤติกรรมของเราเนี่ยจะต้อง ถูกสอบสวน ถูกสอบสวนหมดนะครับ ในสุเราะห์ยาซีนอัลยามุนัคติมุอะลาอัฟวาฮิมวะตุกัลลิมุนาอัยดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูน อันนี้เรารู้เราอ่านกันแล้วว่ามือก็จะให้การได้ วันกิยามะฮ์อัลลอฮ์ทรงปิดปาก แต่มือให้การได้เท้าเป็นพยานได้ นะครับนั่นแสดงว่าเราจะต้องระวังตัวแล้ว อินนัสซัมอะวัลบะศรวัลฟุอาดกุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาไม่ว่าหูตาไม่ว่ามันสมองและอื่นๆที่เป็นอวัยวะ ที่เราสามารถแสดงออกปากไปพูดอะไรกับใครตาไปมองอะไรหูไปฟังอะไรสมองคิดยังไงแล้วก็ปฏิบัติยังไงถูกสอบสวนหมด ไม่มีศาสนาไหนไม่มีใครที่จะมาบอกรายละเอียดอย่างนี้กับเราได้นอกจาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเพราะพระองค์ทรงสร้างเรา วัลลซีคอละกอกุม และพระองค์ก็บอกว่ามนุษย์ดีที่สุดฟัดดลนาฮุมาลากะซีริมิมันคอลักนาตัฟดีลา เราได้ยกระดับใช่ไหมครับ ตั้งแต่ท่านนบีอาดัมและอินนีญาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะ เราได้ตั้งคอลีฟะบนโลกใบนี้ให้เป็นมนุษย์คือนบีอาดัมเพราะนั้นมนุษย์ดีที่สุดแล้วอันนี้เป็นเกียรติขอให้เราได้ได้รับเกียรติอันนี้ด้วยความภาคภูมิใจให้มากที่สุดชุกรต่ออัลลอฮ์ให้มากที่สุดเพราะทุกอย่างพระองค์วงบอกไว้แล้วที่ให้มามือเท้าหูตาจมูกปากถูกสอบสวนหมดเลย ตกลงว่าพฤติกรรมของเราทุกคน นะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจน นี่หลายๆคนที่ใบไม้ร่วงเพราะโควิดเนี่ย เขาบอกว่ายังไงเอาพ่อตายแล้วเมื่อวานนี้เอาวันซืนนี้แม่ตายแล้ววันวันวันก่อนนี้น้องตายแล้วก็เมียตายแล้วผัวตายแล้ว เขาบอกว่ายังไงครับถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราเกิดมาใหม่ ให้มาเป็นผัวเมียให้มาเป็นลูกด้วยกันเห็นไหมครับ อัลลอฮ์ให้เราได้เห็นเลยนะคนที่ยังไม่เชื่ออาคิเราะห์ เขาไม่เชื่ออาคิเราะห์ ไม่เหมือนกับเรานี่เชื่อ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อเนี่ยเราจำเป็นต้องระวังตัวให้มากที่สุด แล้วเราก็ระวังแล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์มาถึงวันนี้เรายังอยู่รอดยังมีริสกีได้ยังมาทำอิบาดะห์กราบไหว้อัลลอฮ์สุญูดต่ออัลลอฮ์ได้อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรให้มากนะครับ แล้วผมก็ภูมิใจที่เราได้เห็นหน้ากันอยู่นะครับทุกสัปดาห์ ทีนี้ก็ อยากจะเทียบสักนิดนึง ให้เราได้เห็นนะครับ ในสมัยนบีสุไลมาน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีฮิกายะห์ไว้ในอัลกุรอาน สมัยนบีสุไลมานท่านนบีสุไลมานนี่รอบรู้อะไรต่างๆเยอะแยะทีเดียววะฮุชิรลิสุไลมานจุนูดูมินัลอินซิวัลจิน นะวะฮุมยูซาอูน ได้มีการระดมพล นะครับเตรียมพร้อมสำหรับท่านนบีสุไลมาน ทีนี้ ฮัตตาอิซา อาตาอาตาวอะลาวาดินนับล กาลัตนัมละตุนยาอายุฮันนัมลุดคุลูมาซากินะกุม ลายัฮติมันนะกุม สุไลมานวะจุนูดูวะฮุมลายะชอูรูน ฟะตะบัสสมะฎอฮิกันมินกอลิฮา แปลว่าอะไรครับ เมื่อท่านนบีสุไลมานรวบรวม สรรพกำลังแน่นอนครับเพื่อจะไปรักษาแผ่นดินรักษาอากีดะห์ทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็เดินทางออกไป ไปกระทั่งไปเจอ กลุ่มมด มดตัวเล็กๆนี่นะครับ มด ท่านนบีสุไลมานเนี่ยอัลลอฮ์ได้เปิด หนทางให้ท่านนี่ได้ได้เข้าใจภาษาสัตว์ต่างๆไปเจอมดกลุ่มใหญ่เบ้อเร่อเลย มดเนี่ยหัวหน้ามันก็บอกว่า ให้กลับเข้าไปในรูในรังของเราทั้งหมดเลย อายุฮันน้ำลุคูลูมาซากินะกุม มดทั้งหลายให้เข้ากลับไป ลายะฮติมันนะกุมสุไลมานวะจุนูดุ ไม่งั้นจะเป็นอันตราย ท่านสุไลมานกับทหารที่มาเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวก็เหยียบย่ำพวกเราตายหมดนะ วะฮุมลายะชอูรูนโดยที่เขาไม่รู้ตัวนบีนบีสุไลมานกับกองทัพนี่จะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้น ขอให้พวกมดนี่เข้าไปให้หมด ท่านนบีสุไลมานรู้ แล้วก็เห็นว่ามดนี่มัน ตรงเข้าไปเข้าแถวกลับเข้ารังหมดฟะตะบัสสมะฎอฮิกัน มินกอลิฮา ท่านนบีสุไลมานยิ้มออกมา อันเนื่องมาจากได้เห็นถึง เหมือนกับอัจฉริยะของสัตว์เล็กๆเนี่ย มันบอกกันประเดี๋ยวเดียวรู้หมด แล้วมันก็ทำตาม เท่าที่หัวหน้าของมันบอกเนี่ย ไปหมดเลย แสดงว่าอะไรครับมดตัวเล็กๆเนี่ยมันยังรู้จักนิซอม ยุฮิบบุนนิซอม อันนัมลุศฆอยร ยุฮิบบุนนิซอม มุชไซนบีบะนีอาดัม ลายุฮิบบุนนิซอม มันเล็กๆนี่นะครับมดเล็กนี่มัน เข้าใจระเบียบมันฟังแล้วมันก็ทำแล้วก็ได้รับการรอด ประเด็นก็คือว่าเอ๊ะทำไมมดตัวเล็กๆมันมันยังดีกับมนุษย์ เพราะมนุษย์เนี่ยพอโตขึ้นมันต้องเรียน เรียนประถมเรียนมัธยมเรียนมหาวิทยาลัยมีเยอะแยะสอน ว่าจะอยู่กันร่วมกันยังไงจะจะมีความสุขทำยังไงจะทำให้หนีทุกข์ทำยังไงเรียนหมด มดมีโรงเรียนไหม มดไม่มีโรงเรียน ไม่มีมีแต่หัวหน้า แต่พอมันได้ยินคำสั่งมันก็กลับเข้าไป ตามคำสั่ง เอ๊ะ ถ้าอย่างนี้มดมันก็ดีกว่าเราแล้วเนี่ย นี่ของเรานี่ ทุกวัน เดี๋ยวก็ บินแดงไปเดี๋ยวก็ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปเดี๋ยวก็ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วเป็นยังไงครับคนข้างๆนั้นบอกว่าฉันอยู่ไม่ไหวแล้วคนไทยนะครับ ฉันอยู่ไม่ไหวแล้ว เสียงปืนกลิ่น ควันแก๊สที่ยิงกันตูมตามตูมปามเนี่ยฉันเป็นคนไทยอยู่บ้านแท้ๆภัยยังมาถึงบ้านไม่มีความสุข จะกินไม่ได้จะนอนหลับลูกเต้าก็ลำบาก เห็นไหมครับ เราไม่อยู่ตรงนั้นไม่รู้และคนที่นั่งอยู่บนหอคอยก็ไม่รู้กินเงินเดือนจะเป็นตำแหน่งอะไรกันแล้วแต่มันจะไม่รู้สึกไหมไอ้ความยากลำบากตรงนี้ไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นมนุษย์มันจึงสร้างอะไรต่ออะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายก่อวิกฤตให้กับตัวเองทั้งนั้น เพราะอะไรครับ ไม่รู้จักนิซอมไม่รู้จัก ระบงระเบียบที่ได้เคยเรียนแม้จนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยก็คิดดูกันแล้วกัน เข้าไปสู่สภา นะปาก พูดคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ กล่าวหาเขาและในที่สุดต้องเอาดอกไม้มากราบตีนเขาขอโทษ ท่านคงเห็นท่านคงรู้ ทำไมอ่ะ ในฐานะสุดยอดนะ มีการศึกษานะ อยู่กับสังคมเยอะแยะทีเดียว แต่เวลาพูดไม่ได้ยับยั้งไม่ได้เพราะไม่มีคำสอนให้เขารู้ว่าปากเนี่ย มันจะถูก ถูกอะไรครับ ถูกเจ้าของของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับที่ได้สร้างเข้ามาเนี่ยจะเป็นผู้สอบสวนเขา เห็นยังครับ นี่ตัวอย่างง่ายๆ แต่ถ้าเราดูเรื่องชีวิตสัตว์นะครับท่านดูนกเพนกวิน มันจะเป็นล้านๆตัวมันอยู่ไม่เห็นมันทะเลาะกันเลย เนี่ยอยู่ทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วมันก็รู้เลยตัวตัวไหนผัวมันตัวไหนเมียมันนะครับช้างน้ำ แมวน้ำมันขึ้นไปอยู่บนหาดเป็นพันพันหมื่นหมื่นแสนแสนตัวมันก็ไม่เห็นกัน นกของเรามันบินมามาบ้านเรามาหากินหนีความหนาว มาก็มาแพร่พันธุ์ที่นี่มาตั้งรังที่นี่ ไม่รู้ว่ามันเข้าโรงเรียนการบินที่ไหนมาจากยุโรปมาจากไซบีเรียมาในบ้านเรา นะครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าพระผู้เป็นเจ้าทรง ทรงมีพระเมตตากับโลกทั้งผองแม้แต่สัตว์เล็กๆน้อยๆนี่ยังรู้จักสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรง ให้ แนวทางกับมันแต่สำหรับมนุษย์นี่มันน่าแปลกใจมีมันสมองแล้วก็มีการศึกษาแต่พูดไม่รู้เรื่อง มันพูดกันไม่รู้เรื่อง อัฟกานิสถาน ยี่สิบปีแต่ว่าจะพูดกันรู้เรื่องเมื่อไม่กี่วันมานี่เอง ใช่ไหมแล้วทำไมล่ะฝรั่งทำไมมันอยากเข้ามาล่ะ ก็มันอยากจะไปครอบงำเขาอยากจะเปลี่ยนเขาเออมึงนุ่งกางเกงดีมึงนุ่งกระโปรงดีไม่เอามันต้องเหลือสองชิ้นให้ได้ มันต้องทูพีซแล้วมันต้องระกากันมันต้องไปกอดกับใครก็ได้อย่างนั้นเลยที่ที่โลกชอบ เปล่าเลย ใครมาทำกับลูกกับเมียกูกูก็ไม่ชอบ ถ้าลูกกูใครเกิดมาเดินมามาตบก้นซะหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวก็มีเรื่อง แต่ ฝรั่งจะครอบงำให้คนอื่นอย่างอัฟกานิสถานนี่ให้กินเหมือนมันให้นอนเหมือนมันให้ให้เลวเหมือนมัน แต่อัลลอฮ์ก็ได้เปิดหนทางให้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ จะมีอะไรต่อไปข้างหน้าสรุปวันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยกย่องเรา ตักรีมกับเราละกัดกัรรมนาบะนีอาดัม ให้ฟัดดัลนาฮุมอะลากะซีริมิมมันคลักนาตัฟดีลาได้ยกระดับมนุษย์ให้เหนือกว่าอีกสิ่งที่มากมายแต่ก็ยังมีสิ่งที่เราน่าจะเทียบว่ากิซอสท่านนบีนบีสุไลมานก็อยู่ในอัลกุรอานเช่นเดียวกันท่านเดินทัพไปถึงมด มดบอกว่าต้องประกาศให้พวกเรารู้พวกมดทั้งหลายเนี่ยบอกว่า ให้คุลูมาซากินะคุมให้เข้าไปในรูให้หมดใช่นะครับ เดี๋ยวท่านนบีสุไลมานกับทหารกับกองทัพนี่เขาไม่รู้ว่ามันมีมดตัวนั้นมาเหยียบย่ำเมืองตายเปล่า เสร็จแล้ว มดก็เชื่อ แล้วก็เข้าไปสู่ รังของมันอย่างปลอดภัยฟะตะบัสสะมาดอฮิกันท่านนบีสุไลมานยิ้มยิ้มออกถึงฮิกมัตที่อัลลอฮ์ได้ให้แม้กระทั่งตัวเล็กๆเนี่ยยังมี ไม่มีไม่มีมันสมองเหมือนมนุษย์แต่มันมีแนวทางที่อัลลอฮ์ได้ให้ว่าจะต้อง เชื่อผู้ฟังจะต้องรักสงบจะต้องระวังตัวนี่มันมีแต่แล้วเราเนี่ยมนุษย์นะเรียนนะเรียนอิบติดาอีซานาวีญามิอะห์ แล้วก็มีได้เป็นจนกระทั่งถึงด็อกเตอร์ แต่ว่าพูดกันไม่รู้เรื่อง ทำไมมันเป็นเช่นนั้น น่าคิดนะครับ ทีนี้เรามาถึงเราสุดท้ายก็อยากจะบอกกับพี่น้องว่า ยังไงแล้วถ้าเรามีเพื่อนมีพวกมีลูกมีหลานมีอะไรก็แล้วแต่ขอให้พูดกันให้รู้เรื่อง อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความดื้อรั้น อย่าใช้เอาไอ้เรื่องดุนยามามาเอ่อมามาเป็นเอ่อเป็นส่วนสำคัญของชีวิตของเราอย่าอย่าเป็นเช่นนั้นซึ่งเราหวังว่าทุกคนนั้นเข้าใจอัลกุรอานเข้าใจคำสอนคำสั่งสอนของอัลลอฮ์แล้วก็ยังเข้าใจในแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอินนามัลมุมินูนะอิควะนะครับทุกมุมินทุกคนเป็นพี่น้องกันเราต้องช่วยเหลือกันทั้งหมดนะครับอัลมุสลิมุลิลมุสลิลมุสลิมิกัลบุนยาญชุดดุบะดุฮุบะดอมุสลิมกับมุสลิมก็เหมือนอาคาร ทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นจริงให้ได้อินชาอัลลอฮ์เราคงจะได้รับผลบุญแล้วก็ได้พ้นภัยจากการทำดีของเราได้อินชาอัลลอฮ์